นะครับ ทักษิณเล็กนะครับ
หนึ่งสองสามปั้นครับหนึ่งสองสาม
เราไปแล้ว
DN มวยไทยยิมที่ราชบุรีมันโป่ง
อืมก็ใช้เป็น
DN มวยไทย ยิม
D D นะตัว D D N มวยไทย
อ่า D Dog อ่าครับผม
D N มวยไทยยิมนะครับ อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ทักษิณเล็กศิษย์อโนไทยครับ
ทักษิณเล็กศิษย์อโนไทยครับจริงไหมครับ
ครับ จริงครับ
ตอนนี้เรากำลังจะย้ายมาชกรายการ
เพชรยินดีครับ
ศึกศึกเพชรยินดีนะครับครับทำการฟิตซ้อมที่ไหนครับ
อยู่ อยู่ที่บ้านโป่งแต่ไปซ้อมอยู่ที่สิทธิ์มนชัย
ซ้อมอยู่กับสิทธิ์มนชัยของผู้การนะครับ
ครับ
ครับแล้วก็มีหัวหน้าคณะคนดูแลใหม่คือ
ยี่หวนครับ
นี่นะครับหัวหน้าคณะนะครับคนใหม่นะครับ นะครับทักษิณเล็กนะครับก็ติดตามนะครับเมษายนนี้นะครับทักษิณเล็กนะครับศิษย์อโนไทยทักษิณเล็กศิษย์ประกายฟ้านะครับเปลี่ยนเป็นใหม่เป็นชื่อใหม่เป็นทักษิณเล็ก DN มวยไทยยิมนะครับติดตามผลงานครับทักษิณเล็กครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ